ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม เอ็ม ซี ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกเจ้าของมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือทำนองเอื้อในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำ
สวยอีโมสวยจัดไปแล้วโม
โมเมชั่น
แม่งก็กวน
ตายไปหนึ่ง
ส้นตีนเพื่อนของเพื่อน
ไปแล้วโมเยล
ส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากกับมีใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตี อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหลไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถไม่ค่อยภาคเพียนแต่เสียลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกลียนมันเป็นกูเกลียนกงกำบางคนสิบแปดปี
แม่งกันที่หัวหมีเนี่ย
เขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้นพอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพูดมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with this shit The big red by your mama lipstick you should watch your cut because she had a big clit Excuse me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad live and feeling great with it bitch because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลา